เย็ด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 
ไปดิเอาเอาเอา
ไฟฟิวเรียกด้วยไฟฟิวเรียกด้วย หกเก้าหกเก้าหกเก้าไง เออ เออแล้ว เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นแดกขาวข้างหลัง
Hey, if we can solve any problem, then why do we lose so many tears? Oh, and so you go again. When the little man.
ตอนนี้ตัดมาก็มืดแล้วครับ
ปูข้างในไม่ใช่ เอ้ยเอ้ย
เพราะว่า
ข้างนอกดิที่มันเป็นสามเหลี่ยม
กว่าจะหาที่พักได้เนี่ย ก็คุ้นคิดสอดส่องมากมายเลย
ใช่ ใช่แล้วก็ปูเต็นท์ก่อนนี่อยู่ข้างใน
ตอนนี้ก็เป็นที่หนุ่มๆถูกทิ้งไว้ที่ จุดกลางเต็นท์นะครับ
อันไหนหน้าไหนหลังวะ อันนี้แหละถูกละ
ปึ๊บปึ๊บ
เราค่อยมากังวลหน้าหลังแต่ตอนไปตั้งครั้งแรก
กำลังกางเต็นท์อยู่ตรงนี้จุดนี้
มันไม่มันไม่ต้อง
วันนี้เราได้กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วครับสี่คนที่เหลือ
เฮ้ยใครเปิดเต็นท์ไว้เนี่ย ยุงเข้าแล้วเออยุงเข้า
เป็นไงบ้างพี่เค ลุงพลคนเดิม
สุดยอด
ไปไม่ทำ
รอบนี้ไม่ตะคริวกินแล้ว
ใช่ไหม วันนี้พิเศษวันนี้มีลูกพี่ตามมาด้วย
สวัสดีครับ
มีโซเชียลครับ
พระอาทิตย์ ตาชอบไปดิ
ได้มีคนหนึ่งที่อยู่ นี่น้องแต้มน้องแต้ม เดี๋ยวนี้น้องแต้มครับ
ครับผม
สี่สี่คนที่เหลือในแคมป์ รอคนหนึ่งกลับมาอยู่ซื้อเสบียง
กูถูกตัดทิ้ง ปิดเต็นท์ปิดเต็นท์ เชียบ ใช้ได้
เยอะ
สุดยอด วันละอย่างเนี่ย ถือให้แป๊บนึง
ตอนนี้ก็สมาชิกรวมองค์ครบสมบูรณ์แล้วครับ
ด้านลงถ่ายได้ไหมได้
อย่าหยดใส่มือกูก็พอ
กูจะไม่ทำอยู่แล้วพูดทำไมเนี่ย
มึงจิตใจมึงอำมหิต
เวลาดี ดึกแล้ว ตีตีหนึ่งกว่าๆแล้ว เราต้องงดเสียงตอนนี้ก็ มีการ เอ เอส เอ็ม อาร์ เราเลยจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะครับ ทุกคนนะครับ
ไปตัดเสียงออกเด้อ เบียร์ไปตัดเสียงออกเด้อ
สามแต่ละคนคือแบบ โอ้ย เช้าแล้วทุกคน
ก็นอนตรงกลางแล้วยุงก็แยงมาตอมที่นั่นแล้วก็
โอ้ย
สิบร้อยตลบ
ยุงหรือแมงวันวะได้มาตอมเนี่ย
กัดครับ
เช้า
ยุงดีกัดหน้าด้วยกัดจมูก
สวัสดี
กูไม่เห็นโดนยุงกัดวะแล้วกูไม่รู้สึกวะ
อากาศเย็นมาก
นอนเต็นท์มึงจะโดนกัดมั้ง
โอ้ย
เต็นท์จะทำพังเลย
ทำไมเต็นท์พังอะ
เออ
ทำไมถึงเต็นท์พังครับตา
เต็นท์พังหมดเลยครับ
อะไรถามไอ้เตอร์เว้ย
เต็นท์พังหมดเลย
เตอร์เตอร์เตอร์ทางเต็นท์ให้มันดีๆสิ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวว่าดูสภาพเต็นท์ที่เขานอนเมื่อคืน
สีอะไรกูไม่เอามันเหม็น
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไปช้าเลยครับ
เออ อากาศแบบ
ตอนนี้เป็นเวลา
ไปเดินตรงไหนนะ
เออยังไง ยังไงโอเค ถือมาเมื่อเช้า ดีทั้งทายทั้งเช้า เอาจากเต็นท์มาเลยสวัสดีครับ
มาครับ
รองเท้าหายไปไหนวะ เต็นท์เนี่ยเขานอนเมื่อคืนพัง ขาหัก พัง
นี่แหละกูเชื่อเพราะมันสุบปับสุบปับ
กูไม่เคยนี่เลยนะเว้ย
นี่แรงมากเลยนะเนี่ย
เออแต่กูรู้อย่างเดียวว่ามันมีพายุเข้าเต็นท์มึงอะกูรู้แค่นั้นแหละ
วันหลัง กูขอถ้าเกิดว่าไปด้วยมึงเอาเชือกมาเลยไหม แต่มึงมัดแขนกูนะ
ไม่วันหลังเดี๋ยวกูให้มึงนอนตรงเนี้ยแหละ
ปกติเอาตอนที่เราไปตั้งกันก็ไม่มีเนาะ
เออตอนแรกที่มึงไปก็
อืม
ก็ไม่เห็นเป็นไร
รู้ว่ามันไม่หลุดรั่วขนาดนี้
หนึ่งหนึ่งปีผ่านไป
ใช่ใช่อันนี้อันตรายมากอันตรายมากมันเป็นพิษของแอลกอฮอล์
ไอ้เหี้ยมึงคิดดูเนี่ยมันมันถึงเนี่ยไอ้เหี้ยจู่ๆมันจะก้มหน้าแล้วมันก็วิ่งหนีกูมาเนี่ย
มันเป็นที่เต็นท์เลยไอ้เหี้ย มันมี
ตอนกูพามันไปอ่ะไอ้มันถือกระทะไปด้วยอ่ะ
ทำไม
ใช่เหรอกู
เออจริงๆมึงถือไปต้องถือกระทะไปทำไม
แล้วมันไปเคาะร้านค้าเขาอ่ะ
ไปห้องน้ำ
ขออะไรนะ
มันไปเคาะร้านค้าเขาร้านค้าเขาปิดแล้วมันถือกระทะแล้วมันก็ไปเคาะ หน้าร้านค้า
พ่อเสียงดังไหม
ก็พอมีเสียงอยู่นะ
คนรั่วเลยเหี้ย
นี่มันถือกระทะไปด้วยเฉย
เมื่อคืนไม่เป็นต้าเลย
กูเป็นใครวะเนี่ยใครเข้าสิงวะ
อันนี้อันนี้คลิปไหนอันนี้คลิปไหนขอดูหน่อย
เอาดูดิ
คลิปไอเคตอน
เอาเอาคลิปแรกเลยเตอร์
แล้วกูไม่ได้เปิดแฟลชถ่ายเลย
เอาคลิปแรกก่อนเลย
นี่ตั้งตั้งแต่ไปเข้า
เย้
หนาวไหม
ห้องน้ำกันอะ
เครียดมาก่อน
ใช่
ตอนเนี้ย มันบวกปวดขี้ด้วยมันเลยแบบ
แล้ว หนาวหนาวไม่ค่อยเท่าไหร่เครียดมากกว่าตอนนี้หักทุกอย่างเลยกู เต็นเต็นหักพัง
เนี่ยไปล้างหน้า
บอกไหวบอกไหว
จะบอกว่ามันมันมันหักตอนที่ตาเตะก็จะเกิดอะไรอยู่ ตาเตะเตะรู้จักเตะตาจำได้เปล่า
อันนี้กูจำไม่ได้ไม่ได้เลยอันนี้กูจำไม่ได้เลยว่ากูไปล้างหน้าไม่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 ใช่กูไม่ใช่กู
ไม่จำไม่ได้เลยมันจำได้
ไม่ใช่กูมึงจำ
ผ้าผ้าแลบ พาแลบก็มา
มื้อเช้านี่คืออะไรมื้อเช้าเนี่ย
อันนี้คือไข่ไข่อะไรวะไข่ลู
ไข่รู้วะ
เอาค้อนไปดิค้อนไปนี้ดิ
ไข่ขนมปังไข่ดาว
ใช่
ครับเชฟตาได้วัตถุดิบหลักเป็นอะไรครับ
ผมผมได้หัวข้อไข่ครับ แล้วก็ขนมปัง ตอนนี้ผมเครียดมากเลยครับผมไม่รู้จะเมนเมนูอะไร
คุณต้องเร่งแล้วนะครับคุณต้องรังสรรค์เมนูนี้มาให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผมครับเชฟ ขอบคุณครับ
ตั้งใจนะครับ
สู้ครับ
เอาอันนี้ไปเป็นเป็นเส้นๆ
One more time, one more time.
เชฟต้า
กินแล้วฟันกินไงวะ
แปรงสีฟันต้องอวดไหม แล้วแล้วเคสโทรศัพท์อ่ะ
โคตรแพง กูซื้อมาสามสิบห้าบาทในเซเว่น
ขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
เหี้ยแพงที่หาย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เซน
ปลายบอกยี่สิบเจ็ด เดินชมป่ากันครับ
อันนี้เดินอีกรอบเลยเดินเดินไปแปรงฟัน
เดินชมป่ากัน
ไป ล้างคราบเหลืองออกจากฟันครับ
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำมา
กำนันตา
<laughs> เป็นไรอะ
บรรยากาศดีจริงๆ
ครับผม
นี่เราเดินแบบน้ำครับ สายแล้วแปดโมง กว่า มีปลาด้วย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ
อะไรนะอีกทีดิ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเรากระทืบไลค์กระทืบไลค์
<laughs> กระทืบไตเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเอาเสื้อผ้ามากันหมดเลยเหรอ
ก็อาบเสร็จแล้วก็แต่งตัว
เขาบอกอาบน้ำก็แต่งตัว
ใครมีสบู่
อ๋ออยู่กับตา
งั้นเดี๋ยวกูอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวสบู่มา
เอามาสบู่ก้อนนะ
เดี๋ยวกู
นี่ไงส่งส่งกันเลย
เราต้องแบ่งๆกันใช้แล้วแหละ
เขาล้างหน้ากูไม่เอามา
เราต้องแยกกันเว้ย
ถือไว้
เดี๋ยวกูอาบก่อน
เดี๋ยวกูอาบกับใต้กันเอ้ยกับเตยก่อน
แต่กูไปอาบแต่ยามก่อนจับคู่ไป
เออผ้าเช็ดตัวด้วย
ต่อก็
เราก็จับคู่กันไงอาบอาบ
งั้นก็กดพูดกับพี่
อาบคนคนละ
ฮะ
เอ้ย
สองห้องอ่ะ
งั้นก็จับพูดกับเบียร์
ไอ้ไม่ใช่คนละสองห้อง
อะไร
ตาพ่อ
เราอาบน้ำพร้อมกัน
ห้องห้องละสองคน
เราอาบน้ำพร้อมกัน
อาบด้วยกันเลยไหม
มึงจะบ้าแล้วห้องสองคน
ฮะ
มันจะได้ประหยัดเวลาไง
เอางั้นเลยเหรอ
จะจับขวดสบู่ไปดิ
เชียบ
เฮ้ยตันโยนโยนข้ามห้อง
นี่อาบคนละฝั่งก็
เออเดี๋ยวกูแปรงฟันรอ ล้างหน้ากับแปรงฟัน
ใครอาบน้ำพอพี่ตา
อย่างนี้ไง
อะไรเนี่ย
ลืมหยิบหวีมาด้วยลืมแม่งทุกอย่างเลย
แปรงฟัน
เขาเขาองค์ยัง
เปลี่ยนทรงแล้วนะครับเปลี่ยนทรงแล้ว
ก็ถือเกม
อ๋อ
ตัดมาอีกทีตอนนี้ก็กำลังเก็บของเตรียมไปหมาย
ยาฮู
น้ำตกเจ็ดคนแล้วครับ
ยาฮู
เก็บไปเรียบร้อยแล้ว
ยาฮู
เราจัดของขึ้นรถ
ไปดู
ที่สำคัญนะเวลามาแคมป์เนี่ยเรามาเที่ยวเราไม่ได้มาทิ้งนะไอ้ขยะที่มันเกิดในแคมป์เราเราก็ต้องเก็บเรียบร้อยด้วย
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเที่ยวเชิงอนุรักษ์อยู่แล้วไง
แต่น้ำเมื่อคืนมันอยู่ตามต้นไม้ก็เต็มไปหมดแล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งแก่งลานรักนี่มันมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้เนี่ยพอดีเรามา ช้าด้วยมันเลยได้หมายตรงนี้มันเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มันหาที่จอดยากด้วย
ใช่หาที่จอดยากแล้วเลย
พยายามหาตรงที่ไม่ค่อยมีคน
ที่แล้วเราใช้พื้นที่เยอะด้วย
อืม
พยายามหาที่ที่ไม่ค่อยมีคนนะฮะเพราะว่า พวกเรามาเยอะ
แล้วก็เราเสียงดังด้วย
ใช่
น้องๆจะทำตามนะครับ
เด็กๆทำตามนะหนูๆโอเคแล้วเจอกันอีกทีที่เจ็ดครับ
Let's go.